แล้ววันนี้ก็มาถึงครับ ถึงเวลาที่ทั้งสี่สาวเนี่ยจะต้องทำหมันแล้วครับ มีคนเคยบอกไว้ว่าพอทำหมันเสร็จแล้วเนี่ยนิสัยของแมวของเรามันจะเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่เขาบอกว่ามันจะนิ่งขึ้น มันจะน่ารักขึ้น ผมเลือกบริการผ่าตัดทำหมัน แล้วก็พักฟื้นรอจนกว่าแผลจะหายครับที่น้องหมาน้องแมวคลินิกครับ คุณหมอและก็ทีมงานได้บอกว่าในระหว่างที่ทำการพักฟื้นอยู่ที่คลินิก ทั้งสี่เรียบร้อยแล้วก็น่ารักดี แล้วพอถึงเวลารับกลับบ้าน มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอะ มันน่ารักขึ้นจริงๆอะ มันนิ่งขึ้น มันไม่สนแล้ว มันเป็นแมวที่แบบ เหมือนแมวบ้านคนอื่นเลยอะ มันนิ่งเลยอะ มันเป็นไปได้ยังไงอะ สุดยอดอะ พอแผลที่ผ่าตัดหายดีแล้วก็สามารถถอดชุดผ่าตัดออกได้ครับ แต่ว่า พอถอดชุดออกแล้วอะ เหมือนผ้ายันที่มันหลุดออกจากหน้าผากของปีศาจอะ มันคือการคืนชีพของอสูรกายลายสลิดที่หลบอยู่ในถ้ำอะ ให้ออกมาเรืองระบำอีกครั้งอะ มันเหมือนกลับมา ถ้าถามว่าความซนมันลดลงไหมก็ต้องตอบตามจริงครับว่ามันลดลงจริง ลดไป 0.018974% หรือแทบจะไม่ลดเลยนั่นเอง จากที่คิดว่านิสัยเขาเนี่ยมันจะน่ารักขึ้น นิ่งขึ้น กลายมาเป็นมังกรเลยครับตอนนี้ เขาเหมือนมีสายเลือดทาร์แกเรียนนะครับ คนที่มันนิ่งมันหายไปไหนไม่รู้แล้วอะ มันเหมือนหายไปแล้วอะสรุปแล้วก็คือ กลับมาเหมือนเดิมอะ มันเหมือนเดิมนั่นแหละ